สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา Review แนะนำการใช้งานเบื้องต้นรถยนต์ Toyota Fortuner สำหรับผู้ที่ซื้อรถใหม่ และผู้ที่มีรถ Fortuner อยู่แล้ว เรามาดูกันนะครับว่ารถยนต์ Fortuner เขาจะมีวิธีการใช้งานเบื้องต้นยังไง ไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ระบบกุญแจของเขานะครับ ที่รีโมทกุญแจ ปุ่มแรกก็จะเป็นล็อกรถนะครับ เรากดเข้าไป1ครั้งนะครับ สัญญาณก็จะกระพริบไฟ1ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นการล็อกรถนะครับ ปุ่มที่2เปิดรถนะครับ กดเข้าไป1ครั้งเหมือนกันนะครับ สัญญาณไฟก็จะกระพริบ2ครั้งนะครับ ถือว่าเปิดแล้วนะครับ ปุ่มที่3นะครับ เปิดกระโปรงหลังนะครับ กดค้างไปนะครับ กระโปรงหลังก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เราจะปิดแล้วก็ปลดปุ่มนะครับ แช่ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กระโปรงหลังก็จะปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่มส่งสัญญาณเรียกรถนะครับ สำหรับ เวลาเราจอดเราหารถไม่เจอหรือว่าอยากให้รถส่งเสียงนะครับ เราก็กดค้างไว้นะครับ ก็จะมีเสียงแตรขึ้นแล้วก็สัญญาณไฟขึ้นนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดประตูนะครับ ที่ประตูฝั่งคนขับและประตูด้านหน้านะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับกดนะครับ กดเข้าไปนะครับ สัญญาณ1ครั้งก็คือล็อกรถนะครับ สัญญาณ2ครั้งก็คือเปิดรถนะครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับกดเพื่อกันเด็กเปิดประตูจากข้างในนะครับ มีทั้ง3ฝั่งนะครับ ยกเว้นฝั่งคนขับนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเรากดปุ่มลงมานะครับ เด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับใช้ปิดถุงลมนิรภัยด้านหน้านะครับ ป้องกันนะครับ ที่จะมากระแทกคอนโซลหน้า เพื่อไม่ให้ถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นระบบการเปิดฝากระโปรงท้ายอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็กดที่ปุ่มที่ฝากระโปรงท้ายเลยนะครับ เขาก็จะทำงานระบบไฟฟ้านะครับ เวลาจะปิดนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เราก็กดปิดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ฝากระโปรงก็จะปิด ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่าฝากระโปรงอยู่สูงหรืออยู่ต่ำเกินไปเราสามารถกำหนดได้นะครับ ก็คือกดปุ่มแช่ไว้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็อยู่คอนโซลหน้ารถนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดแล้วก็ปิด นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับสำหรับเติมน้ำมันนะครับ ปุ่มก็จะอยู่ข้างๆพวงมาลัยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ฝาถังน้ำมันก็จะเด้งออกมานะครับ สำหรับคนที่จะเติมน้ำมันนะครับ เวลาปิดก็กดเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็นฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ เราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะดีดขึ้นนะครับ เราก็ยกขึ้นนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นวิธี ใช้เบาะไฟฟ้านะครับ จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ก็จะเอนหลังนะครับ เอนไปข้างหลัง เอนมาข้างหน้านะครับ เลื่อนเบาะนะครับ ชิดไปข้างหน้านะครับ ชิดไปข้างหลัง แล้วก็ปรับเบาะขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเบาะลงนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าแบบทิศทางนะครับ คู่หน้าทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนเบาะแถวที่2นะครับ เราก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ รวมถึงพับนะครับ เบาะลงนะครับ แล้วก็พับเพื่อที่จะเข้าไปเบาะแถวที่3นะครับ ส่วนเบาะแถวที่3นะครับ ก็สามารถพับเก็บแขวนได้นะครับ นี่นะครับ พับแล้วก็ยกขึ้นข้างๆนะครับ ซึ่งเขาจะมีที่เกี่ยวอยู่นะครับเกี่ยวไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าต้องการเพิ่ม พื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้นนะครับ ก็พับเบาะแถวที่2อีกนะครับ ก็จะมีพื้นที่กว้างเลยนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ เราก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ข้างประตูนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ เริ่มจากปุ่มพับกระจกด้านข้างนะครับ ปุ่มเปิดกระจกขึ้นลงนะครับ ด้านข้างประตูนะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ ทั้ง4บานนะครับ ปุ่มปรับกระจกมองด้านข้างนะครับ เราจะปรับด้านขวาแล้วก็หมุนไปด้านขวานะครับ ก็ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ทั้งฝั่งคนขับและข้างคนขับนะครับ ปุ่มสำหรับล็อกประตูนะครับ กดล็อกนะครับ ประตูก็จะล็อกทั้ง4บานนะครับ กดเปิดนะครับ ก็จะเปิดทั้ง4บานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกไม่ให้เปิดปิดกระจกด้านข้างได้นะครับ สำหรับกระจกไฟฟ้าก็จะปรับได้ทั้ง4บานนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ เรากดที่ปุ่มออโต้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ปุ่มด้านซ้ายนะครับสำหรับเครื่องปรับอากาศ แถวนั่งแถวที่2และแถวที่3นะครับ แล้วก็มีปุ่มต่างๆนะครับ ปรับทิศทางลมนะครับ ปุ่มหมุนเวียนอากาศในรถนะครับ ปุ่ม AC นะครับ ระบบทำความเย็น ปุ่มไล่ฝ้าหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มไล่ฝ้าหลังนะครับ สามารถปรับแรงลมได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากปรับนะครับ เราก็ปรับที่ออโต้เลยนะครับ เพราะว่าเราตั้งอุณหภูมิไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ปรับนะครับ เบาะนั่งแถวที่2นะครับ ปรับแรงลมได้นะครับ หรือว่าจะปรับให้ออโต้นะครับ ตามอุณหภูมิข้างหน้านะครับ หรือจะปิดเลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องสำหรับลมแอร์ออกนะครับ แถวนั่งแถวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมแอร์ออกแถวนั่งแถวที่3นะครับ ครบทั้ง3ตอนนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่อง cool box นะครับ เป็นกล่องสำหรับเก็บความเย็นนะครับ อาจจะใส่น้ำหรืออะไรนะครับ ที่ต้องการความเย็นนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับเลื่อนปิดแล้วก็เลื่อนเปิดนะครับ ให้ความเย็นเข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบไฟส่องสว่างภายในรถนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็เปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ อันนี้เป็นที่นั่งแถวที่2นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ทั้งฝั่งด้านหน้าแล้วแถวที่2นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแถวที่3นะครับ เป็นระบบไฟธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นที่บังแดดนะครับ ก็จะมีกระจกสองหน้าด้วยนะครับ กระจกก็จะมีไฟด้วยนะครับ ทั้งฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ แล้วก็มีไฟเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะครับ สามารถปรับแสงได้นะครับ ลดแสงแยงตานะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟของเขาจะเป็นระบบออโต้นะครับ กดขึ้นไปก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟใหญ่นะครับ ด้านกลางนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหลัง สัญลักษณ์ไฟเลี้ยวนะครับ กดลงนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับ ผลักขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขอทางนะครับ อยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะครับ กดลงนะครับ ก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้ปรับเร็วหรือว่าปรับช้านะครับ ถ้าโยกเข้ามาหาตัวนะครับ ก็จะเป็นฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ ถ้าบิดที่ปุ่มด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบปรับพวงมาลัยนะครับ จะอยู่ที่ด้านล่างของพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับพวงมาลัยสูงต่ำได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบปรับตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ เป็นนาทีแล้วก็เป็นชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ของเขานะครับ เกียร์ P นะครับก็คือจอดนะครับ ดันลงมานะครับก็จะเป็นเกียร์ R นะครับก็คือถอยหลัง เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องหลังก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ผลักลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ N นะครับ ก็คือเกียร์ว่างนะครับ ผลักลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ D นะครับ ก็คือเกียร์เดินหน้านะครับ ผลักมาด้านขวานะครับ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ก็คือเกียร์ S นะครับ เราสามารถผลักเกียร์ขึ้นลงได้นะครับ คล้ายๆเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 6 สปีดนะครับ 6 เกียร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี paddle shift นะครับที่พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายนะครับลดเกียร์ลงนะครับ ด้านขวานะครับ เพิ่มเกียร์นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปโยกที่คันเกียร์นะครับ สามารถโยก paddle shift ได้เลยนะครับ ผลักขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเกียร์ D ปกตินะครับ ถึงแม้ว่าเกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ เมื่อเราขับไปนะครับ paddle shift ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผลักไปที่เกียร์ S เสมอไปนะครับ ระบบถอยหลังของเขานะครับ เมื่อเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะครับ กล้องก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีเส้นกะระยะให้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้สำหรับการถอยจอดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ 4 wheel นะครับ หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับ หมุนมานะครับที่ H4 นะครับ สัญลักษณ์เกียร์ 4 wheel นะครับ ก็จะติดขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับใช้ขี่ทางลูกรังนะครับ แล้วก็ทางถนนลื่นนะครับ สามารถวิ่งได้ความเร็วนะครับ ปรับเกียร์ได้ก็คือไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถหมุนเกียร์ปรับเกียร์ได้เลยนะครับ อีกเกียร์หนึ่งนะครับก็คือ L4 นะครับ เกียร์นี้นะครับจะสามารถปรับได้รถต้องจอดนิ่งนะครับ แล้วก็เข้าที่เกียร์ N นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการนะครับ เมื่อเราไปจอดรถนะครับ แล้วสามารถให้รถเคลื่อนได้นะครับ กุญแจของเขานะครับ ก็จะมีถอดออกได้นะครับ มีปุ่มนะสำหรับกดออกนะครับ เอาไปเสียบเข้ากับช่องนะครับ แล้วก็ผลักนะครับมาที่เกียร์ N นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบรกมือนะครับ จะอยู่ข้างคันเกียร์เรากดปุ่มแล้วก็โยกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ ถ้าโยกลงก็จะปลดล็อกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เสียบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มีช่อง USB นะครับ ช่องแจ็ค AC นี่ก็จะเสียบนะครับสำหรับเปิดใส่กล้องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีที่เสียบไฟด้านหลังนะครับ 2 จุดนะครับ เบาะนั่งแถวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ แต่ก็จะใช้ได้คือไม่เกิน100 วัตต์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่ม power mode และ eco mode นะครับ ปกตินะครับสัญลักษณ์ eco mode นะครับก็จะติดอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเราได้ตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ถ้ากดปุ่ม power mode นะครับ สัญลักษณ์ power mode ก็จะขึ้นนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องอัตราเร่งนะครับ แล้วก็การเร่งแซงต่างๆนะครับทำให้รถมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Auto Start Stop นะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมการทรงตัวนะครับ ปุ่ม Auto Start Stop นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้น Off นะครับ ก็คือปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมการทรงตัวนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปก็จะปิดเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีปุ่มลงทางลาดชันนะครับ เมื่อเปิดสัญลักษณ์ก็จะขึ้นนะครับ ปุ่มนี้นะครับจะใช้ได้เมื่ออยู่ในระบบขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมความเร็วนะครับ หรือว่า Cruise Control นะครับ เราก็กดปุ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็โยกขึ้นหรือว่าโยกลงนะครับ จะสามารถล็อกความเร็วได้นะครับ สัญลักษณ์ Cruise Control ก็จะขึ้นนะครับ เมื่อเราจะยกเลิกการใช้เราก็กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เหยียบเบรกนะครับ ระบบ Cruise Control ก็จะยกเลิกครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มควบคุมพวงมาลัยด้านขวานะครับ ก็จะเกี่ยวกับหน้าจอหน้าพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางก็คือปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มบนขวานะครับ ก็คือปุ่มกลับนะครับ หรือว่าปุ่มแบ็กนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษานะครับต่างๆนะครับ หรือว่าหน่วยต่างๆนะครับ บางปุ่มการทำงานนะครับ ก็สามารถปรับได้ที่หน้าจอตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เฉพาะปรับที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับ บางเมนูนะครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ก็จะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็โทรศัพท์นะครับ สัญลักษณ์บวกก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มพวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มบวกนะครับ ปุ่มลบนะครับ ก็คือลดเสียงนะครับ ลูกศรด้านบนนะครับ ก็คือเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ลูกศรด้านล่างนะครับ ก็คือถอยเพลงกลับนะครับ ปุ่มโหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง FM นะครับ AM CD นะครับ USB แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มโทรศัพท์นะครับ ก็คือปุ่มรับโทรศัพท์ แล้วก็ปุ่มวางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับสำหรับ
ระบุชื่อติดต่อ
โทรศัพท์ด้วยเสียงนะครับ
ลัคกี้
กดสวิตช์โทรเพื่อเรียกหมายเลขที่ปรากฏขึ้น ติดต่อหมายเลขอื่นโดยเลือกจากรายการแรก แก้ไขรายชื่อโดยเลือกรายการอื่นที่ตรงกันจากราย
ต่อไปก็จะเป็นระบบหน้าจอนะครับ หน้าจอหลักของเขานะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม power นะครับ กดเข้าไปก็จะปิดนะครับ จะเป็นการปิดการทำงานนะครับ ถ้าเปิดเครื่องเสียงอยู่ก็ปิดนะครับ ปุ่ม home นะครับ กดเข้าไปก็จะมาหน้าจอหลัก ด้านซ้ายนะครับ audio นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ปุ่ม track นะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงไปด้านหลังนะครับ ปุ่มหยุดการเล่นนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเล่นต่อนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ เครื่องหมายบวก ลดเสียงนะครับ เครื่องหมายลบ ปุ่มเมนูนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ มี Connect Service นะครับ เกี่ยวกับการติดต่อกับศูนย์ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับแผนที่นะครับ ปลายทางนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีการตั้งค่าของระบบนะครับ ตั้งค่าการนำทาง ตั้งค่าเครื่องเสียง กด Home นะครับ ก็จะออกมาที่หน้าจอหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ่มเพื่อที่จะเอาแผ่น CD ออกนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับรถยนต์ Toyota Fortuner นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่การสตาร์ทการเปิดปิดประตูอะไรต่างๆนะครับ จนถึงการใช้หน้าจอนะครับ ซึ่งในส่วนของหน้าจอแล้วก็พวงมาลัยนะครับ มีขั้นตอนแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้อธิบายให้อย่างละเอียดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะอธิบายเพียงเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่จะใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมรีวิวของเรามาจนจบนะครับหวังว่ารีวิวนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านนะครับที่ได้รับชมสำหรับใช้เป็นแนวทางแล้วก็วิธีการที่จะใช้งานรถยนต์ Toyota Fortuner นะครับขอบคุณมากครับ